สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับช่อง Eyungwa Channel กันอีกแล้ว เราอยู่กันกับเกม Dragon Adventure ในอัปเดต Halloween Event สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องระบบต่างๆในอีเวนต์นี้ แล้วก็วิธีการหา candy ของที่สามารถซื้อได้ในอีเวนต์นี้ แล้วก็วิธีการหาไข่ Halloween สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่า เราจะมาดูตรงนี้ มันจะเป็น Event Shop นะ Event Shop แล้วก็ก็คือไอ้ในหน้าร้านค้าทั้งหมดเนี้ย มันจะเป็นพวกที่เราไม่สามารถหาซื้อได้แล้ว ถ้าเกิดว่าอีเวนต์นี้มันจบไปก็คือเป็น limited item เท่านั้นเนาะ ก็แนะนำว่าซื้อไว้นั่นแหละ ซื้อไว้ก็น่าจะดีเนาะ อันนี้ก็จะซื้อสามารถซื้อไข่ Halloween ได้ แต่เราแนะนำว่าไม่ต้องไปซื้อไข่จากตรงนี้หรอกค่ะ มันแพง แล้วก็ใช้เวลาเก็บ candy นานเนาะ แล้วอืมแต่ที่เราแนะนำว่าควรซื้อนะคะ ก็คือ Halloween สองพันยี่สิบเอ็ด ธีมเกาะนะ ก็คือมันจะไปเปลี่ยนเกาะรูปร่างเกาะเราอะให้เป็นในธีม Halloween แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เกาะอันเนี้ยมันมันจะกลับมาขายอีกหรือเปล่า แล้วก็พยายามเก็บ candy ให้มันครบอยู่ เพราะว่าไข่หาง่าย หมายถึงแบบก็ไม่ได้หาแค่ขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้หายาก เข้าใจปะ แล้วก็ของใน spin wheel ตรงนี้ ก็จะเป็นพวกยาต่างๆ แล้วก็มีตรงนี้เป็นไข่พันเอกนะคะ อ่า มันจะคูณ ถ้าเกิดว่าสุ่มได้ตรงเนี้ย มันจะได้รับมาสามฟองนะ ก็มีพวกยาต่างๆ ตามอีเวนต์ แล้วก็มี candy แจก มีเงินนู่นนี่นั่นด้วยนะ แล้วก็เราจะมาที่ตรงนี้ก็คือ Accessory Store เราสามารถเข้าไปซื้อพวก Accessory ของตกแต่งมังกรเราได้ที่มันจะเป็นของ Exclusive ที่ต้องใช้อ่า candy ซื้อเท่านั้นนะ ก็เป็น Limited เหมือนกัน แล้วก็ในอีเวนต์นี้นะคะ เราสามารถได้รับ candy จากวิธีไหนบ้างนะก็คือวิธีการแลกที่เป็นพื้นฐานที่สุดเลยเนาะ ก็คือการไปเคาะประตูตรงนี้ trick or treat เนาะ นี่ เอ้ยรูปไม่โหลดอ่ะ นี่ เอาใหม่นะคะ แล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้ เนี่ย รูปมันก็จะมาเหมือน ทำไมมันเร็วจังงูเมื่อกี้ เหมือนให้เป็นเกมจับผิดภาพอะเนาะ หมายถึงจับคู่ภาพไม่ใช่จับผิดเนาะ แล้วก็ได้ candy มา ถ้าเกิดว่าบ้านเล็กก็จะได้สิบ บ้านใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะได้อ่าประมาณได้ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ก็ประมาณนั้นวิธีวิธีการได้ candy อีกวิธีก็คือ การไปเผชิญกับหน้ากับบอสตรงนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นประตูบอสเปิดอยู่ แล้วก็กด create ลงไปเลย เราสามารถให้เพื่อนมาจอยเพื่ออ่าช่วยเราตีบอสได้เนาะ เราสามเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ เราสามารถกดเปลี่ยนมังกรได้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะเลือกมังกรก่อนเนาะ นี่ ก็กด start เข้าไปเลยนะคะ แล้วมันก็จะ warp ไป ที่ให้ตีบอส run run บอสนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาโหลดก่อนนะ นี่ก็จะเป็นบอสอย่างนี้ เราสามารถตีบอส บอสมันจะมีสาม stage เนาะ ดูจากข้างบนตรง หน้าสีแดงๆ หลอดเลือดสีแดงๆเนาะ มันจะมีสาม stage ก็คือเราจะต้อง ฆ่าบอสให้ได้ทั้งสาม stage stage แรกก็คือฆ่าบอสอย่างนี้ และ stage ที่สองมันจะ spawn mob ออกมา แล้วมันจะจะไม่สามารถตีบอสตรงๆได้ เราต้องฆ่าม็อบก่อนเนาะ โอเคค่ะ ในเมื่อเราฆ่าบอสเสร็จแล้วเนาะ มันก็จะมีไอเทมให้เลือกนะคะ เป็นสามกล่องนี้ มีกล่อง Emerald กล่อง Sapphire นะคะ แล้วก็กล่อง Ruby เนาะ แล้วก็สามารถเลือกกล่องไหนก็ได้ มันแล้วแต่ดวงแล้วนะ มันไม่มีกล่องไหนที่มันแรงกว่า หรือกล่องไหนที่มันได้กว่าเนาะ เราก็กดคลิกมั่วไปเลย สมมติเราจะเลือกกล่อง Ruby เนาะ แล้วก็เลือกไป แล้วก็กดเคลม โอเค เมื่อกี้เราเผลอกดหยุดอัด แล้วอ่า อันนี้นะคะ เราก็จะสุ่มมาได้ตรงนี้ เราสามารถ อ่า ซื้อกล่องพวกนี้ได้โดย Robux ซึ่งเราก็ ไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะมันจะเปลืองเงินเปล่าๆ แล้วก็กด exit ไปเลย อันนี้เราได้มาสามร้อย candy ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ อุ้ยทำไมมา spawn ตรงนี้อ่ะ เออ bug อีกแล้ว งงเลย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่จะได้ candy นะคะ ก็คือการฆ่าม็อบเนาะ แล้วม็อบจะมี spawn อยู่หลายที่เลย ก็หาพวกสัญลักษณ์กากบาทอย่างนี้ตรงพื้นเนาะ แล้วก็ อุ้ยทำไมมังกรเราบินอย่างเงี้ย
Today. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
ช่วยด้วย โอเค ได้มา บิน บินถอยหลังเฉยเลย นี่ แล้วก็จะมาฆ่าม็อบตรงนี้นะ ม็อบมันจะ drop เป็น candy ประมาณนี้ ม็อบหนึ่งตัวก็ได้ประมาณสอง candy นะ ถ้าเกิดว่าจะไม่ผิด โอเค แล้วก็ทำเทลตรงนี้เรามามันเริ่มมาแล้วนะคะ แล้วก็สามารถมาเข้ามาตรงนี้ แล้วมันก็จะเริ่มจับเวลานะคะ เราต้องลอดห่วงให้ครบตอนที่มันยังจับเวลาอยู่เนาะ ถ้าเกิดว่าเวลาหมดแล้วปุ๊บ เราก็จะไม่ได้ของรางวัลเนาะ แล้วพวกไอ้ตรงเนี้ยที่มันให้บินอ่ะ เราสามารถบางทีอ่ะเราจะได้รับไอเทมเป็นไข่ได้ด้วยนะ ซึ่งไม่ต้องไปหาอะไรก็มาเล่นมินิเกมนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น ก็คือเล่นมินิเกมฆ่าบอสไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ไข่มาแล้วเนาะ ซึ่งก่อนที่เราจะอ่านแล้วก็เล่นไปตาหนึ่งแล้วก็ได้ไข่มาแล้วฟองหนึ่งเนาะ จากมินิเกมอันนี้นี่แหละ นี่มันก็จะได้สามสิบ candy มา ถ้าเกิดว่าโชคดีก็มันก็จะส่งไข่มาให้ด้วยเนาะ แล้วก็วิธีสังเกตการได้ไข่ก็หมายถึงวิธีสังเกตเวลามัน spawn ไข่แล้วก็คือเมื่อกี้เห็นไหมที่มันจะเป็นท้องฟ้าสีแดงอ่ะ อันนั้นแหละก็คือมัน spawn แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้วิธีการได้ candy นะคะ แล้วก็วิธีการได้ไข่นั่นก็คือการเล่นมินิเกมของ time ก็คือเล่นมินิเกมบินเข้าหัวแล้วก็ไปตีบอส แล้วอีกวิธีนึงก็คือการไปเก็บจากสุสาน มันจะสับมันจะสุ่มที่เกิดนะคะ สมมุติตรงเนี้ยมันเกิดมาตรงนี้ อันนี้คือหน้าตาของหน้าตาของไข่แล้วก็ที่เกิดไข่นะคะ ซึ่งมันจะไม่ได้มาสุ่มเกิดตรงนี้ตลอดนะ มันจะสุ่มเป็นสถานที่ซึ่งมันจะเป็นจุด spawn ของมัน แล้วก็ตอนถ้าเกิดว่าไข่มันยังไม่มาหลุมศพตรงนี้มันก็จะยังไม่มานะคะ มันจะสุ่มมาพร้อมไข่ แล้วก็กดคลิกตรงนี้เลย เดี๋ยวเราอาจจะทำคลิปจุดเกิดไข่เอาไว้ด้วยเนาะ เผื่อคนแบบไม่รู้ว่ามันจะหาตรงไหนอ่ะ นี่เราเก็บคลิกอย่างนี้ แล้วไข่มันก็จะเด้งออกมาแล้วเราก็เก็บเนาะ ก็นี่ได้หนึ่งเอ็กแล้ว แล้วอีกวิธีก็คือการไปซื้อในร้านนั้นนั่นแหละ แต่ว่าเราแบบไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะมันยุ่งยากเนาะ อันนี้ก็หายากด้วย สำหรับคลิปนี้เราก็แบบขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด เอ้ย กดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า